สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านของพ่อแต้มเนาะค่ะเพื่อจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขพ่อแต้มเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะค่ะว่าพ่อแต้มจะปล่อยชุดบนให้ตัวไหนเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมครับ
สรุปโค้งสุดท้ายเลยนะพ่อเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายเลยครับอืม
โค้งสุดท้ายเลยนี่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาชุดบนพ่อนี่แม่นเด้อครับหลักร้อยสามสี่หกหลักร้อยมาสี่หลักหน่วยศูนย์สองสามมาสามนะครับถ้าหลักสิบพ่อได้ห้ามานี่มาสามตัวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดบนครับวันนี้พ่อจะสรุปบนล่างเลย
แม่นครับอืม
อ่าโค้งสุดท้ายเลยท่านผู้ชม
ครับโค้งสุดท้ายแล้วเด้
เอาเบิ่งน้ำกันพ่อเพิ่นก็จะลง
อืม
พอดีเลย
ลงปล่อยพร้อมกัน
ครับผม
เอาเอารถเนาะ
เอาเลยครับพ่อ
สิบหกเนาะ
ครับผม
หกหก
นี่ชุดสรุปไปเลยท่านผู้ชมครับสรุปบนล่างกับโค้งสุดท้าย
ที่เราเขียนน้อยทั้งมันเนาะ
กับบนวิ่งหนึ่ง
ตรงเบื้องดอกสูตร
เราต้องเมืองมาว่า
มัว
อ่าสรุปแล้วท่านผู้ชม ครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด
สามห้างนี่แหละ
ครับ นี่คือสรุปแรกมาว่า
แมน
หลักร้อยพ่อตัวใดครับงวดเนี่ย
หลักร้อย
หลักร้อยแปดเก้า หนึ่งอ่าท่านผู้ชม ถ้าหลักหน่วยของพ่อก็จะมีสี่มีหกมีแปดเด้อครับผม หลักสิบ หนึ่งนี่จะเน้นอยู่หลักสิบ
แมน
ครับผม แปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่
เน้นตัวเดียว
เน้นตัวเดียวเน้นหนึ่งสี่ท่านผู้ชมหลักร้อยก็
ค่ะ
มีแปดมีเก้ามีหนึ่ง หลักร้อยแม่นได้พี่น้องเด้อหลักร้อยพ่อนะครับผม วันที่ผ่านมามาสี่หลักหน่วยกับแม่น
แต่ว่า กับ เอ ซี มาเก่าเนาะหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับอันนี้คือ
ครับหนึ่งหกหนึ่งแปด
ชอบส่วนตัวแม่นบ่คะพ่อ
ว่ามันสอบส่วนตัวเพราะว่าสูตรหนึ่ง ได้เบิ่งไปเอามาเอาหนึ่งยังเหรอ
ยัง
ยังบ่ได้เอาแล้วค่ะ
บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเตรียมจะไม่เบิ่ง
เอาโค้งสุดท้ายเลย
มันมาส้น มันมาส้นกับสูตรไหม
ครับ
สูตรมันหลายสูตรบานี้ โดยเฉพาะสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ก็จริงแต่ว่าเขามาแล้วสิบงวด
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเนี่ยแต่ว่าเขาเตรียมลงไปหาหกงวดหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่ามัน มันยาว
ยาวเราพอเนาะ
ครับในล่าสุดนี่บ่
ครับผม
ห้าสาม
ห้าสาม
ครับ อันนี้ก็สามศูนย์
สามศูนย์
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อันนี้ก็เจ็ดสอง
เจ็ดสองอันนี้ศูนย์สาม
ศูนย์สาม ครับงวดนี้มันมาขันฐานหนึ่งมามันก็มีหนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่
ครับ
ค่ะ
อืมหนึ่งเก่างามพอ
เออหนึ่งเก้าก็งาม
หนึ่งสี่ ครับผม
แต่ว่าพ่อแต้มนี่มักหนึ่งสี่แห้ง
ค่ะ
หนึ่งสี่แห้งที่พ่อื
อ ม
แมนครับ
อื
เออนี่แหละที่ไปที่มา
ม ครับผมอ่า
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
ครับอ๋อที่ไปที่มาของหนึ่งสี่
อันนี้ท้ายให้ เอาจ้องนี่ก็ได้
อ่า
เอฟ ซี ถามว่ามักที่พ่อแต้มจับคู่ก็มีหนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งสี่
ครับ
สามเก้า
สามเก้าสามสี่
แมนสี่หาง
ชุดบนสี่หาง
ค่ะ
ครับ
อ่าเอาท่านผู้ชม
เออ นี่
ชุดล่าง
ก็คือสี่ นะครับ
ครับ
ที่มาของหนึ่งสี่
ครับที่มาของหนึ่งสี่
ค่ะ
มานี่ล่างเนาะ
ล่างครับ ล่างวิ่งเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวไปเลย
ครับ
ที่กี้มันเจ็ดกับหก
เจ็ดกับหก
แต่ว่าเน้นที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดนี่แหละ เอาตัวเดียวรวดเนาะ
แม่นพ่อ
ถือกระถือบ่ถือกระพิษไปเลย
แม่นครับผม
ต้องเอาหลายตัว ครับ ทีมงานมาแล้วเด้อครับเด้อเบาเท่า
ครับ
พารวยแมันบ่คือพาเฒ่าทั้ง
บ่าวทัวบ่าวเถา Channel ครับพ่อ
เบาเท่าเช่าแนวซะแนว
กับบ่าวเถาน้ำโชคครับ
กับแม่หมู
ครับ
ค่ะ
แม่หมูพารวยหรือ
พาโชคค่ะ
พาโชคแม่หมูพาโชคนะครับเนาะ วันนี้พ่อเตรียมจับคู่ให้จักสามหาง
ครับ
นะครับ ก็สิมี ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ หนึ่งเจ็ดเนาะพ่อ
แม่นครับ
โอ้ ติดแต่เลขดัง เลขอั้นแล้วพ่อ
สามเจ็ด
ซ้ำนี่ครับ
ค่ะ
สามหาง
อืมสามหางเนาะพ่อ
ครับ
หาเจ็ดติบติดเนาะพ่อ
ห้าเจ็ดนี่บ่มักครับ
อืม
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ซัมนี่นะครับ
มักห้าเจ็ดบ่
หาเจ็ดที่พ่อ
มันมีสองหนึ่งสองสาม
ครับหนึ่งสองสามดีกว่า
แม่นเลขติด
เอาแต่ว่าพอมีศูนย์นำเด้
ครับมีศูนย์เพราะว่ามักศูนย์
มักศูนย์อืม
อืมหลายศูนย์ก็ส้นศูนย์อยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
แต่ว่าเจ็ดนี่ผมมักกับหาพอห้าเจ็ด
มา มักกะ
อืม
เอาใส่
นะครับท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าพอคนนี้วิ่งเจ็ดอยู่แล้วพี่น้อง
โอ้เน้น
ศูนย์เจ็ดเลย
ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดนี่นะมักแห้งอยู่เลย
ครับ
เอาสามเจ็ดนำตัวหนึ่งซะเนาะ
อ่า
ตัวนี้เน้นเนาะ
ว่าหลายคู่หรอกพอมีสามคู่หนึ่ง
แม่น
ครับท่านผู้ชม
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เน้นให้
เอาเนาะครับผม เอาพี่น้องนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับพอแต้มสรุปให้แล้วมาแล้วนี่ครับงวดที่ผ่านมาให้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งนำนะครับผมว่า หลักร้อยของพ่อแม่นอยู่เด้อครับหลักร้อยนะครับพ่อให้สามสี่หกนะครับหลักหน่วยมีศูนย์สองสามนี่เป็นชุดบน นะครับหลักร้อยก็แม่นหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นครับหลุดหลักสิบเท่านั้นเนาะครับผมงวดนี้กลับมาโค้งสุดท้ายพอดีพ่อสรุปให้แล้ว นะครับสรุปให้แล้วบนวิ่งหนึ่งนะครับหนึ่งจะเน้นอยู่หลักสิบ กับหลักหน่วยพอจะมีสี่มีหกมีแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับหลักร้อยแปดเก้าหนึ่งนะครับพอคนจับไซส์เลยตัวเน้นแปดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับหรือผู้ใดมักหนึ่งหกหนึ่งแปดก็จับหลักร้อยใส่ครับหลักร้อยมีแปดมีเก้ามีหนึ่ง ล่างวิ่งเจ็ด นะครับเจ็ดมาแรงนะครับหลายเซียนหลายอาจารย์ เด่นเจ็ดนะครับผมศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับผู้ใดมักหาเจ็ดคือบ่าวเฒ่าก็จับใส่ นะครับคือบ่าวเฒ่า หนึ่งเจ็ดนี่ก็มักพี่น้อง นะครับ ตอนศูนย์เจ็ดนี่ มาหลายงวดแล้วงวดนี้มามักหนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ด นะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอสรุปบนล่างพ่อแต้มนะครับเอาขอบคุณพ่อแต้มแล้วพอเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าครับ